สวัสดีค่ะ ขณะนี้เราอยู่ที่ฝ่ายปฏิบัติการสูบน้ำส่วนเครื่องจักรกลสำนักงานชลประทานที่ 7 ตำบลหัวเรือ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งในวันนี้สำนักงานชลประทานที่ 7 ได้ลงพื้นที่เตรียมความพร้อมตรวจเช็คเครื่องจักรเครื่องมือ เพื่อเตรียมรับมือสถานการณ์น้ำในช่วงฤดูฝนที่กำลังมาถึงในขณะนี้ค่ะ สำนักงานชลประทานที่ 7 โดยนายจักรินทร์ประเสริฐสุวรรณผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 7 มอบหมายให้นายสุชาติเดชพิทักษ์ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกล พร้อมด้วยหัวหน้าฝ่ายและเจ้าหน้าที่ส่วนเครื่องจักรกล ลงพื้นที่ตรวจเช็คเครื่องจักรเครื่องมือเตรียมพร้อมรองรับสถานการณ์ฤดูฝนในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 7 และเขตพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งในปีนี้ทางสำนักงานชลประทานที่ 7 ได้รับการสนับสนุนเครื่องจักรเครื่องมือจากทางกรมชลประทาน โดยสำนักเครื่องจักรกลสนับสนุนเครื่องจักรเครื่องมือ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องผลักดันน้ำเครื่องสูบน้ำและเครื่องมือต่างๆ เพื่อช่วยเหลือบรรเทาอุทกภัยที่อาจเกิดขึ้นกว่า 100 เครื่อง อีกทั้งยังมีการเตรียมความพร้อมบุคลากรและแผนการปฏิบัติการเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงที
เครื่องจักรที่อยู่ที่เนี้ยเป็นเครื่องจักรที่พร้อมที่จะออกเข้าปฏิบัติงานได้ทันที และขณะนี้เราได้เตรียม เครื่องจักรเครื่องมือพร้อมบุคลากรไว้ทั้งหมด หลายรายการฮะ ขอให้ประชาชนในเขตพื้นที่นะครับโดยเฉพาะจังหวัดอุบลและจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็ในเขตสำนักงานชลประทานที่7มั่นใจได้เลยว่า กรมชลประทานโดยสำนักงานชลประทานที่7เนี่ยพร้อมให้บริการ เพื่อบรรเทาภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเรายินดีให้บริการแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ เพื่อแก้ปัญหาโดยทันท่วงทีนะครับ
หากพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 7 และพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง ประสบปัญหาด้านอุทกภัย สามารถโทรสายด่วนกรมชลประทาน 1460 พร้อมให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสาน เชี่ยวชาญงานที่ทำ